พี่ลาเต้สรุปหน่อยครับตอนนี้เนี่ยเท่าที่มีประกาศแบบนี้ออกมาเนี่ยมีอะไรเป็นข้อกังวลบ้างครับ
สิ่งที่กังวลของน้องๆตอนนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับคือน้องๆหลายคนตอนนี้เข้าใจในสถานการณ์นะครับว่าการประกาศเลื่อนเปิดเทอมไปเนี่ย
ครับ
มีความสำคัญอย่างไรแต่คราวนี้น้องๆก็จะกังวลว่า หลังจากที่ประกาศไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเปิดเทอมอย่างแรกเนี่ยน้องๆหลายคนสงสัยว่า keyword เมื่อวานที่มีข่าวออกมานะครับว่าทาง แต่ละโรงเรียนจะต้องปรับหลักสูตรหรือปรับการเรียนการสอนให้เป็นไปตามความเหมาะสมซึ่งตรงนี้แหละน้องๆเริ่มกังวลแล้วก็เริ่มคิดไปต่างๆนานาแล้วว่า มันจะเป็นยังไงหลายคนเอาโรงเรียนตัวเองแอบคิดไปว่าเอ๊ะโรงเรียนเราถ้าสมมุติปรับให้เป็นแบบนั้นปรับให้เป็นออนไลน์หรือว่าปรับลดปรับเพิ่มแบบนั้นมันจะไปเข้าข่ายหรือว่ามันจะไปในรูปแบบไหนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับมีความกังวลไอ้เรื่องของการเปิดเทอมเรื่องของการปิดเทอมเนี่ยน้องๆหลายคนบอกว่ายอมได้ถ้าสมมุติไม่มีปิดเทอมนะครับแม้กระทั่งจะแบบอยากมีก็ตามแต่ถ้าสมมุติว่ามันจำเป็นที่จะต้องไม่มีจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
ก็รับได้แต่ในกรณีที่มีข่าวออกมาว่า7วันซึ่งวันนี้ทางรัฐมนตรีออกมาบอกแล้วว่าไม่ใช่ความจริงนะครับที่กรณีว่าต้องเรียนครบ7วันอะไรแบบนี้น้องๆหลายคนก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งน้องๆที่มีผลกระทบเนี่ยก็จะมีทั้งตอนนี้จะมีเป็น2กลุ่มหลักๆนะครับที่ออกมาให้ความเห็นกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่ เคว้งอยู่ก็คือจบมาแล้วแต่ยังไม่มีที่เรียนกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เลื่อนขั้นเช่นม.2 ขึ้นม.3 หรือว่าม.4 ขึ้นม.5 ประมาณนี้ครับซึ่งทั้ง2กลุ่มเนี่ยก็จะมีปัญหาที่แตกต่างความกังวลที่แตกต่างกันออกไปครับ
เดี๋ยวเอาเรื่องท้ายนี้ก่อนเลยเพราะว่าก็ได้ยินคอมเมนต์มาเยอะเหมือนกันนะคือคนที่อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวใช่ไหมสมมติว่าจบป .6 ขึ้นม
ครับ
.1 หรือว่าจบม .3 ขึ้นม .4 ตรงนี้เนี่ยคนจะกังวลหน่อยอย่างเช่นไปเปิดเทอมที่โรงเรียนใหม่อะไรแบบนี้สิ่งที่เขากังวลเนี่ยคือ
ครับ ครับ
มันเป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้น้องๆกลุ่มนี้เนี่ย ปฏิทินที่เขาจะต้องยึดเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเขาจะต้องสมัครสอบม.1 กับสมัครสอบม.4 ตอนมีนาแล้วก็จะต้องไปสอบคัดเลือกประมาณต้นเมษาซึ่งทั้งสองอย่างตอนนี้ถูกเลื่อนไป
ครับ
โดยขีดเส้นใต้ไว้ว่าเลื่อนไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนั่นก็หมายความว่าน้องสองกลุ่มนี้เนี่ยเรียนจบออกมาแล้วแล้วก็สถานะตอนนี้คือรอสมัครนะครับแต่ด้วยความที่สถานะการสมัครของแต่ละโรงเรียนเนี่ยถ้าเราเข้าใจถ้าเราได้เห็นก็คือสอบเข้าม.1
ครับ
สอบเข้าม.4 แต่ละโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการไปกรอกเอกสารที่โรงเรียนแล้วก็ยื่น
ครับ
น้อยโรงเรียนที่จะเป็นแบบออนไลน์ทำให้มันเกิดความล่าช้าบางโรงเรียนสามารถสมัครได้แล้วสอบคัดเลือกได้แล้วบางโรงเรียนเนี่ย ไม่มีระบบออนไลน์รองรับตรงนี้ทำให้ไม่สามารถสมัครไปได้รวมถึงการสอบคัดเลือกเนี่ย
ครับ
ผู้ปกครองหลายท่านเองก็กังวลนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่แน่นอนว่าเด็กออกจากบ้านไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้แล้วจะคัดเลือกเด็กเข้าม.1 เข้าม.4 ยังไงก็มีหลายเสียงที่สะท้อนมาว่าหรือจะปรับเกณฑ์การคัดเลือกซึ่งก็
อืม
หลายคนก็เสนอว่าเอ๊ะหรือจะเอาคะแนน O-NET ซึ่งเด็กทุกคนมีอยู่แล้วแต่หลายคนก็แย้งว่ามันก็ O-NET เนี่ยคือเด็กตอนสอบเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะนำไปใช้อะไรแต่พอถ้ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆเนี่ยก็จะมีผลกระทบค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องแรกนี่คือเรื่องปฏิทินปกติเนี่ย
อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับ
พอมันจะเปิดเทอมกลางพฤษภาคม มีนาเมษาเขาก็จะสอบกันประกาศผลเมษาเนี่ยรู้กันหมดแล้วทีนี้เนี่ยโควิดมันกินหมดเลยใช่ไหมที่ผ่านมาไม่มีบรรยากาศนี้เลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
คือตอนนี้น้องๆที่จบป.6 จบม.3 ที่จะสอบเข้าโรงเรียนใหม่เนี่ยก็ คือจบสถานะนักเรียนแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปต่อที่ไหนยัง
ครับ
บางคนยังไม่ถึงขั้นกรอกใบสมัครด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็คืออาจจะต้องถือว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่แต่ละโรงเรียนเนี่ยอาจจะต้องทำระบบออนไลน์รองรับไว้ในกรณีอนาคตต่อไปที่อาจจะต้องใช้กรอก ข้อมูลการสมัครผ่านระบบออนไลน์ส่วนการคัดเลือกเนี่ยขึ้นเชื่อว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่สามารถพิจารณาได้เช่นอาจจะใช้คะแนน O-NET หรืออาจจะ เหตุสุดวิสัยสุดหรือแบบทางเลือกสุดท้ายอาจจะต้องนำเกรดมาเรียงกันอะไรเป็นแบบนี้เพราะว่าข้อจำกัดของเราตอนนี้คือไม่สามารถออกจากบ้านเพื่อที่จะไปสอบได้ครับ
เนี่ยนะครับมีคนคอมเมนต์มานะครับเด็กม.6 กระทบมากเด็กม.3 ต่อม.4 กระทบมากอันนี้ก็เป็นไปตามที่พี่ลาเต้บอกอ้าวถัดไป TCAS จะต้องกังวลยังไงบ้างไหมครับ
ครับ
TCAS
TCAS เนี่ยจริงๆแล้วมี2รุ่นนะครับที่กระทบตอนนี้โดนแล้วคือรุ่นม.6 ที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
ด้วยความที่ม.6 ที่จะเข้ามหาวิทยาลัยตอนนี้สถานะของเขา อยู่ที่คะแนนที่เขาไปสอบเนี่ยประกาศผลออกมาแล้วแต่ตัวเขาเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการรีเช็คความถูกต้องของคะแนน นะครับคือนึกภาพง่ายๆเหมือนเราไปสอบแกดแพทมาแล้วปรากฏประกาศผลคะแนนออกมาเสร็จปุ๊บเรามั่นใจว่าเราทำได้มากกว่านี้แต่คะแนนออกมาดันได้น้อย
ครับ
สิทธิ์ของนักเรียนทุกคนนะครับซึ่งในแต่ละปีเนี่ยสามารถทำได้ก็คือยื่นคำร้องขอตรวจสอบคะแนนซึ่งปีนี้ก็เจอพิษของโควิดเหมือนกันทำให้การยื่นคำร้องตรวจสอบคะแนนเนี่ยเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดเด็กๆก็สะท้อนว่า จริงๆเลื่อนไปมันก็เลื่อนได้ครับแต่การเข้ามหาวิทยาลัยมันไม่ได้เลื่อนตามมหาวิทยาลัยก็ต้องใช้คะแนนในตัวที่เด็กยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบด้วยตัวเองเนี่ยนำไปใช้เข้ามหาวิทยาลัย สิ่งนี้นะครับอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนคิดว่าเอ๊ะก็ประกาศผลคะแนนออกมาแล้วก็ต้องเชื่อมั่นในคะแนนจริงๆแล้วมันก็มีแอบคิดครับเพราะว่าปีนี้ดันเป็นปีที่ประกาศผลออกมาแล้วคะแนนผิดไป1วิชาครับ
อืม
ทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะเป็น สิ่งที่น้องๆคิดในใจว่าคะแนนวิชานี้ยังผิดได้วิชาอื่นๆเราจะไว้ใจได้อย่างไรซึ่งตรงเนี้ยเด็กเองก็ถึงขนาดมีการพูดถึงใน Twitter นะครับมีแฮชแท็ก ขึ้นมาเลยว่าอยากให้ทางสทศ.หรืออยากให้ทางผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วย support ตรงนี้ในการให้เด็กสามารถเช็คคะแนนของตัวเองตรวจสอบคะแนนของตัวเองได้ก่อนที่คะแนนนั้นเนี่ยจะนำไปพิจารณาเข้ามหาวิทยาลัยอันนี้เป็นเด็กของม.6 ที่จะเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นเด็กที่จะขึ้นม.6 ปีนี้ก็จะเข้ามหาวิทยาลัยปีหน้า
ครับ
อันนี้เนี่ยถามกันมาเยอะมากว่า โอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องของไทม์ไลน์เนี่ยมีเยอะไหมเพราะว่าถ้ามองในระยะยาวเนี่ย เราเปิดเทอมช้าไป2เดือนแม้กระทั่ง ช่วงตุลาจะไม่มีปิดเทอมแต่บวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆ ทำให้เราจะรู้ไทม์ไลน์เลยว่าเด็กรุ่นนี้ถ้าสมมุติว่าไม่มีการปรับการเรียนการสอนให้ แคบลงหรือว่าย่อให้มันกระชับลงเนี่ยเด็กจะต้องไปจบม.6 เดือนเมษายน
ครับ
ปีหน้าคราวนี้พอจบม.6 เดือนเมษายนปีหน้าก็จะไปส่งผลกระทบกับ TCAS แล้วเพราะว่า TCAS เนี่ย ที่เขาวางมาแต่ต้นเนี่ยเขาวางไปเลยว่าข้อสอบ GAT PAT O-NET วิชาสามัญหรือต่างๆเนี่ยจะต้องจัดสอบหลังจบม.6 เท่านั้น
ครับ
ดังนั้นถ้าสมมุติเราจบม.6 เมษาแปลว่า GAT PAT ก็ต้องอยู่หลังเมษา ก็กลายเป็นว่าจะต้องเลทไปอีก2เดือน3เดือนน้องๆก็จะมีความกังวลว่า ในเมื่อมันเลทไปเรื่อยๆแต่ ปฏิทินของข้างหน้าเนี่ยก็บีบ ตรงนี้ก็จะทดล่นไปเรื่อยๆทำให้อาจจะแบบเกิดการต้องสอบหลายๆสัปดาห์ติดกันหรือการสมัครหลายๆรอบติดกันส่งผลให้ช่องว่างในแต่ละรอบมันแคบลงตรงนี้ครับ
อันนี้เป็น2หัวข้อใหญ่คือตอนนี้เนี่ยหลักๆเท่าที่สรุปมานะทุกปัญหาเนี่ยมันก็เข้ากลับไปเรื่องของปฏิทินนี่แหละว่าจะลำดับอะไรก่อนหลังอย่างไรยังไม่นับเรื่องของกรณีมันดันว่าเกิดปีนี้อีกก็คือว่าข้อสงสัยเรื่องคะแนนสอบถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีอาจจะช่วยคลี่คลายปัญหาไปได้บ้างแต่พอมันไม่ติดตรงนี้อีกมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กแต่สำหรับเด็กนักเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ
ครับ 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 เพราะว่าตอนประกาศผลเนี่ยน้องๆเองเขาก็คือเราลองนึกภาพตอนเราทำข้อสอบนะครับคือเราค่อนข้างมั่นใจในตัวข้อสอบและบางครั้งเนี่ยน้องๆเวลาออกจากห้องสอบเนี่ยจะมา recheck คำตอบกับเพื่อน
ครับ
คำตอบเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ทำไมเพื่อนได้คะแนนเต็มขณะที่เราได้แค่ครึ่งเดียวแล้วก็ปรากฏไปยื่นเรื่องทางสทศ.ก็ตรวจเช็คปรากฏก็พบว่า มีการป้อนคะแนนผิดจริงด้วยเหตุผลอะไรอันนี้เป็นทางสทศ.ไม่ได้เปิดเผยนะครับดังนั้นวิชาอื่นๆที่เหลือเนี่ยกลายเป็นข้อสงสัยของน้องๆแล้วว่าที่มันออกมาเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่เพราะว่าหลายคนก็ยืนยันว่าวิชาเนี่ยหนูมั่นใจว่าหนูทำได้มากกว่านี้ ตรงนี้ยังเป็นจุดที่ อันนี้ก็เข้าใจทางสทศ.เองนะครับเพราะว่าเขาเองก็ยังไม่มีระบบออนไลน์รองรับตรงนี้ ในการยื่นเพื่อตรวจสอบกระดาษคำตอบนะครับทำให้ต้องเลื่อนออกไปก่อนครับ
ครับผมพี่ลาเต้ครับฝั่งพ่อแม่ล่ะฟังเสียงเขากังวลเรื่องไหนไหมครับการเรียนออนไลน์เนี่ยมันจะทำได้จริงไหมสมมุติว่าถึงเวลานั้นมันไม่สามารถกลับไปอยู่ในบรรยากาศเดิมได้จริงๆแล้วมีปัญหาอะไรอื่นไหมครับที่ผู้ปกครองสะท้อนมาครับ
จริงๆผู้ปกครองเนี่ยเขา มองค่อนข้างลึกเลยนะครับอย่างเมื่อวานมีการเลื่อนเปิดเทอมไปวันที่1กรกฎาคมเนี่ยผู้ปกครองหลายท่านพูดเลยว่า1กรกฎาคมเนี่ย เปิดแต่การเรียนเนี่ยจะเป็นแบบไหนคือการสะพายกระเป๋าไปเรียนที่โรงเรียนหรือว่าเปิดแต่เป็นการเรียนออนไลน์ซึ่งหลายท่านก็แสดงความเห็นมาว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยยังนึกภาพไม่ออกว่าจะเรียนเป็นแบบไหน
ครับ
อย่างผู้ปกครองหลายท่านก็ช่วยกันระดมความเห็นในเว็บเด็กดีนะครับว่าเอ๊ะทางที่เป็นไปได้เพราะว่า ในช่วงระยะเวลา3เดือนเนี่ยเชื่อว่าผู้บริหารแต่ละสถานศึกษาเนี่ยน่าจะเตรียมพร้อมคุณครูอาจารย์ในการรองรับ รูปแบบการเรียนออนไลน์แล้วแต่คราวนี้ตัวผู้ปกครองเองเนี่ยไม่เคยเห็นภาพมาก่อนว่าโรงเรียนที่ลูกเรียนเนี่ยถ้าปรับเป็นออนไลน์คือยังไงเป็นรูปแบบที่เข้าไปจอยกันในกลุ่มแล้วก็สอนหรือว่าเป็นรูปแบบโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมอะไรเป็นแบบนี้นะครับมีผู้ปกครองหลายท่านเสนอนะครับว่าหรือเราจะใช้กลับไปใช้ระบบโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมที่มีอาจารย์หนึ่งท่านและสอนวิชาเดียวน้องๆก็เปิดดูจากทีวีได้ทั่วประเทศเลยจะเป็นแบบนี้แล้วก็มีผู้ปกครองหลายท่านก็สะท้อนมาอีกว่าจริงๆแล้วการเรียนออนไลน์เนี่ย
ครับ
ก็จะถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็จะมีผลประโยชน์กับน้องๆที่อยู่บ้านน้องๆที่มีอุปกรณ์ที่สามารถรองรับได้แต่จริงๆแล้วยังมีน้องๆหลายคนที่ ยังขาดแคลนตรงนี้ยังมีนะครับที่เด็กบางคนที่ มีโทรศัพท์ก็จริงแต่ยังต้องวิ่งหาคลื่นเพราะว่าพื้นที่ที่ตัวเองอยู่เนี่ยคลื่นยังเข้าไม่ถึงตามต่างจังหวัดครับยังมีน้องกลุ่มนี้อีกเยอะครับ
ครับ ครับผมพี่เต้เต้เดี๋ยวผมจะคุยกับคุณไอติมแล้วก็ครูจุ้ยนะเพื่อรวบรวมไอเดียต่างๆแต่ว่าปิดท้ายเนี่ยผมจะได้คุยกับรัฐมนตรีศึกษาอยากให้ฝากบอกอะไรหน่อยไหมครับทิ้งท้ายว่ามีปัญหาอะไรประเด็นสำคัญสำคัญที่ท่านเนี่ยไม่ควรจะลืมครับ
ครับ ครับจริงๆอย่างแรกเลยให้กำลังใจก่อนนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านเลยเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเราก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับตอนนี้ก็เชื่อว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านคงพยายามประคับประคองแล้วก็ออกแบบการเรียนการสอนของปีการศึกษา 2563 เนี่ยออกมาให้ดีที่สุดแน่นอนสิ่งที่เรารู้ตอนนี้ก็คือการเปิดเทอมรอบนี้มันคงไม่เหมือนเดิมคราวนี้พอเปิดเทอมไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปลายภาคเรียนการศึกษาจะ หยุดที่เดิมแล้วบีบ แต่ละภาคเรียนให้สั้นลงเป็นไปได้หรือไม่หรือรูปแบบการเรียนออนไลน์นะครับคือน้องๆส่วนใหญ่ก็สะท้อนมาอีกนะครับว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วมันเรียนได้แต่ปลายเหตุเนี่ยมันการเรียนมันจะต้องมีการสอบคัดเลือกมันต้องมีการสอบเพื่อวัดผลซึ่งตรงนี้เรา จะตัดเกรดยังไงหรือเราจะทดสอบวัดความรู้น้องๆมาเรียนยังไงนะครับแล้วก็ ในช่วงเวลา 2-3 เดือนที่จะถึงนี้นะครับแน่นอนว่าถ้าพูดในมุมเด็กก็คือต้องอยู่บ้าน เมษาพฤษภามิถุนา3 เดือนเนี่ยรอคอยการเปิดเทอมอยู่บ้านเราอาจจะต้องมีสื่อหรือว่ามี สิ่งต่างๆที่ช่วยให้เด็กสามารถพัฒนาความรู้ นะครับอยู่บ้านนะครับทุกอย่างหยุดแต่การเรียนรู้ของเราไม่หยุดนะครับอาจจะมี รายวิชาต่างๆที่สามารถเรียนล่วงหน้าได้หรือสามารถให้โหลดเอกสารมาดูล่วงหน้าหรือเป็นเนื้อหาวิชาที่ มีการสอนล่วงหน้าแบบนี้เพื่อที่ให้น้องๆอยู่บ้านเนี่ย ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่กับตรงนี้ครับ
อืมอ้าวโอเคพอจะได้ประเด็นนะเดี๋ยวเราจะมีเวลาคุยกับ
ครับ ครับ
ท่านรัฐมนตรีสัก15นาทีจะพยายามรวบรวมสาระสำคัญประเด็นสำคัญให้ได้มากสุดขอบคุณพี่ลาเต้มากครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ